ไก่วิ่งไล่ไก่
เจ็ด เจ็ดเนี่ย
โอ้ยเนาะ ไล่ไก่แล้ววิ่งไล่ไก่ โอ้ยขาติดซะเนาะ
เอาช่วยเหรอคะติดดินี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม ถือข้อช้างไว้ออกเรียนก่อนฝน ถ้าฝนกำลังหยุดตกเอาเอาเอา ใส่ยังไง ฮะ ดูใส่ ใส่โซ่ให้เกิดความเคยชินแล้วไม่มีถอนให้แป๊บแป๊บเอา มันชินลง
โอ้ยเนาะ เออ
เอา เอา
เออ
ใส่เราไม่ได้ใส่แบบนี้ทารุณสัตว์นะครับเราใส่ให้แบบ เกิดความเคยชินนะ เอา บึง
วิ่งจะวิ่งเข้าป่าอีก
เฮ้ยเขาถือเสียแล้วเขาเบิ่งว่าแบบนี้ ถือเสียได้ได้บ้านนี้
<laughs> ถึก
นี่
ถึกถึกแส
เออถือเสียเลยเขาว่าเขาแบบนี้
เดินไม่เลียวนะมิ่งนะ
โอ้ย ออกมาเล่นก่อน
มาโชว์ตูดออกทำไมนี่ออกมาก็โชว์ตูดเลยนี่ หึ
เรา เนี่ยไม่ได้
เฮ็ดหยังมิ่ง มิ่งทำอะไรครับ มิ่งทำอะไรอยู่ลูก เล่นน้ำขี้ตม โอ้ยกินแล้วบัดนี้
จำว่าเรียนหยังออกมาเรียนกินนะ
มากินขี้ตม
เออ
เป็นหยังวะนี่
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอก
ตีบอลปะ แล้วลูกบอล ลูกบอล
เตะบอลเร็ว โถกินแม่ กินแบบ เล่นตม สร้างน้อยเล่นตม ลูกบอลมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยตรงตีแล้ว อ๋อฝนลิ้นตัวนี้ ฝนลิ้นเป็นละอองละอองเลยเด่น ระวังฝนหน่อย
อืม
นี่ไหม นี่ มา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 พี่
บรรยากาศแบบนี้ คนชอบก็คนก็ชอบนะคะ แต่ว่า แม่เจี๊ยบไม่ชอบเลย บรรยากาศแบบเนี้ย
หนาว
ไม่ ขายของไม่ได้ไง
บอกว่าได้ขายของ มิ่งมามิ่ง เอาไม่ยอมมาเลยวะ เดี๋ยวออกมาเลยขี้ดินอย่างเดียววะ ไปเลยนะ ฮะฮะฮะ โอ้คุณแม่ เดี๋ยวเพิ่งไหวผมไม่อยาก
ทั้งอ้อยทั้งหญ้าเลยค่ะคุณแม่ อื้อหืออร่อยอร่อยมากเลย ปั้นกล้วยมิ่งเหรอ
แม่น
ไม่ปั่นยังไม่นี่แม่มิ่ง
มาป้าของผมของผมมาป้าอยู่มานี่ อยู่มา มาเดี๋ยวจะตุ่ม
เข้ามาในห้อง
มา มา ถอยถอย
แซ่บบ่ อร่อยไหม
ขออีก ขออีก อะไรครับเอาเอาไปมันก็ เอาพี่พี่พี่ เอาพี่แล้ว มา
กินอีกครับ กินอีกครับ
โอ้ ขอกล้วยวะ มา บอกมานี่เรียนขี้ตมอย่างเดียวไม่สนใจไหม ให้อยู่เขา เว้ย โอ้โหเสียงที่แม่กินไหม ปิ้นทางวะ
ไปไหนนะมิ่งไปไหน ไปหาคุณตาเหรอ ให้ผมนอนน้ำแน่ตา ผมอยากนอนอู ให้ผมนอนเปด้วยครับตา กันลิ้นวิน
เห็นเห็นคุณตาเรียนแตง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 มาเลยวะ เอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กดมาเต๊กๆไหม เออ เอาแล้วเอา
โอ้เตียงนี้เป็นของผมใช่ไหม
อีกขั้นเลย
เตียงนี้เป็นของผมนะครับ
เรื่องปักไฟนะ เอาขอน้ำยูลงไปก่อนเฮ้ยเหยียบ โอ้เขาไปขอน้ำยู
คุณมิ่งกินนี่อย่างนะ
มันมียังกินหรอ เอา
เห็นแล้ว เอาจะไล่ไก่เหรอ
เอา
จะไล่ไก่วิ่งไล่ไก่
เจ็ด เจ็ดเนี่ย
โอ้ยเนาะ ไล่ไก่แล้ววิ่งไล่ไก่แล้ว จะไปทางไหนนั่น โอ้ยสิไปล้างถ้วยเหรอ มิ่งจะล้างถ้วยเหรอมิ่ง ครับผมผมไปสิล้างถ้วยให้บ่มีดอกเขาล้างมาแล้วมิ่ง
กินน้ำแล้วเอาน้ำไปกิน
คุแม่กับคุอยู่ไส
พูดเลย เฮ้ยเฮ้ย พูดเลย
มิ่งมิ่งหุ่นจกเนี่ยในโอ่งเหรอบัดนี้
เออกินในวงเลยเบิ่งเบิ่ง สั่งกินน้ำในวงเราไป
โอ้ย
โอ้โหมามาลอยกินน้ำในโอ่งเสียป่ะ ลอยกินน้ำในโอ่งเสีย ถอยถอยถอย ถอย ถอย ไปไปทางนี้กลับไป มาลอยกินน้ำในโอ่ง ทางหน่อย เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยิงแล้ว
ฟัง
ไล่ไก่เขามาในป่าตามหาไก่ ไก่เขาไปในหุ่นแล้ว ไก่เขาไปข้างในเหรอวะ โอ้ เอาตามไปเอา ตามทางหน่อยไป กินกล้วยน้ำ มือกล้องตามท่านในมือกล้อง
จะเข้าป่าอีกแล้วละมิ่ง
โอ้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 
ย่างไว้มัวละบาดนี่เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอา เอา เอา โอ้ เขาไปมั่วเลยวันนี้ แย่ไปมั่วเอาเอาเอา
โอ้
โอ้ยเห็นลูกบอล
ย <laughs>
โอ้ตามหาลูกบอล
โอ้ยขาติดซะเนาะ
โอ้ช่วยเหรอขาติดดินี่ โอ้ดีเลย
<laughs> ขาติด Oh no! มันไม่ได้เจ้าลูกโป่งอีเจ้า <laughs> โอ้ยขาติดแล้วเอาออกได้บ่เนาะเอาเอา ยินซื่อๆว่ามิ่ง เอา <laughs> ขาติด
โอ้ ตาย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  บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ ขาติดกับลูกบอล
<laughs>
ขาติดกับลูกบอล
หาเรื่องอีหลีเด้นี่เนาะคนเฮาก็ได้
อู้มันเดือดเลยวะ
เป็นไร
บาดเลยวะ
ไหน เป็นไรอ่ะถูกอะไร
ถึกล้อรถแล้วเมื่อกี้
คุ้มเนี่ยคุ้มเอาขามิ่งออกเหรอ
เนี่ย
อ้อถอปลาปลาแตกแล้ว ถอปลาปลาแตกแล้ว
ฮะ
ได้ปะ
เจ้าหรอ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเข้ามาให้กำลังใจครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับ